สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนรถไฟค่ะ เราจะพาไปดูว่าในสวนรถไฟเนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกก็จะมีปั่นจักรยานนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านเช่าจักรยานเยอะเลย
และอันนี้เป็นปั่นเรือเป็ดแล้วก็พายเรือคายักนะคะ
แล้วก็ยังมีอุทยานผีเสื้อให้เข้าฟรีด้วยนะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะเล่นกีฬาที่นี่ก็มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมเยอะแยะเลย มีตั้งแต่บาสเกตบอลนะคะ เทนนิส ฟุตบอล ฟุตซอลนะคะไปจนถึงสนามเด็กเล่นเลย
และในส่วนของตอนเย็นนะคะ ก็ยังสามารถมานั่งปิกนิกได้ด้วยนะคะ